ตำนานศาลทวดลัง เกจิดังอาจารย์แปลง แหล่งผลิตส้มโอหอม พร้อมสามัคคีทุกศาสตร์ มุ่งมาดพัฒนา ประตูหน้าสู่เมืองใหญ่ เมืองควนลังเป็นประตูอีกด้านหนึ่งที่เข้าสู่จังหวัดสงขลา เป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน มีเรื่องราวที่มาอันน่าสนใจอยู่มากมาย ทั้งด้านวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนของดีต่างๆ ซึ่งเทศบาลเมืองควนลัง ภายใต้การบริหารงานของนายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในด้านการบำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงามต่างๆ เหล่านี้ไว้ จึงได้จัดทำหนังสือควนลังบ้านเรา เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูล อีกทั้งยังใช้เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับลูกหลาน ตลอดจนประชาชนชาวควนลัง และผู้สนใจทั่วไป ในการศึกษาและเป็นแหล่งเรียนรู้ในภายหน้า โดยหนังสือควนลังบ้านเราได้นำเสนอสิ่งต่างๆ อันทรงคุณค่าและดีงามของเมืองควนลัง มีเนื้อหาแบ่งออกเป็น 6 บท อันประกอบด้วย บทที่ 1 ที่นี่ควนลัง บทแรกนี้ได้อธิบายให้ทราบถึงที่ตั้ง ภูมิศาสตร์ของเมืองควนลัง ตลอดจนโครงสร้างการบริหารของเทศบาลเมืองควนลัง บทที่ 2 ประวัติเมืองควนลัง บทนี้จะนำเสนอให้รู้จักประวัติของเมืองควนลัง ทั้งประวัติการตั้งถิ่นฐานของชาวไทยพุทธ การตั้งถิ่นฐานของชาวไทยมุสลิม รวมทั้งประวัติการปกครองเมืองควนลังในอดีต อันเป็นปูมหลังสำคัญที่ทำให้ควนลังเจริญก้าวหน้ามาจนทุกวันนี้ บทที่ 3 สถานที่สำคัญของเมืองควนลัง บทนี้จะนำท่านไปรู้จักสถานที่สำคัญต่างๆของเมืองควนลัง ทั้งสถานที่อันเป็นที่เคารพสักการะ ศาสนสถาน สถานศึกษา และหน่วยงานราชการต่างๆ ที่มาตั้งอยู่ในพื้นที่ควนลัง บทที่ 4 ชุมชนและวิถีชีวิตคนควนลัง เทศบาลเมืองควนลังแบ่งออก 6 หมู่ แยกย่อยออกเป็น 41 ชุมชน ในบทนี้จะนำไปรู้จักกับชุมชนต่างๆของเทศบาลเมืองควนลังทั้ง 41 ชุมชน รวมทั้งวิถีชีวิตของคนควนลังที่นำพาดินแดนแห่งนี้ให้เป็นเมืองสวยงาม สงบ สุข บทที่ 5 ว่าด้วยเรื่องการสืบสานประเพณีของชาวควนลัง ควนลังเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม ดังนั้นจึงมีประเพณีที่เป็นของชาวไทยพุทธ และประเพณีที่เป็นของชาวไทยมุสลิม ที่ร่วมกันสืบสานไว้อย่างงดงาม อีกทั้งประเพณีที่เป็นของชาวควนลังโดยเฉพาะ ซึ่งก็ได้อนุรักษ์ไว้เพื่อสืบต่อให้กับชนรุ่นต่อไป และบทสุดท้ายเป็นการนำเสนอของดีและสถานที่ท่องเที่ยวเมืองควนลัง ซึ่งมีอยู่มากมาย อาทิ ทองสูงหุ่นเชิด 100 ปี ส้มโอหอมควนลัง ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indication หรือ GI เป็นลำดับแรกของจังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 Potter House เครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงของเมืองควนลัง รวมทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ชาวควนลังได้ใช้ภูมิปัญญาร่วมกันคิด ร่วมกันทำ และสามารถวางจำหน่ายเป็นสินค้าโอท็อปของเมืองควนลัง ทั้งนี้เนื้อหาทั้งหมดภายในเล่มจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีภาพประกอบ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับทุกเรื่องราว ที่ได้อธิบายความเป็นเมืองควนลังไว้อย่างชัดเจน ควนลังเมืองสวยงาม สงบ สุข